สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สาวร้อยเอ็ดเผด็จศึก วันนี้หมากฮอสขั้นเทพมาอีกแล้วครับ พบกับสาวร้อยเอ็ดนะครับกระดานที่หนึ่ง วันนี้สาวร้อยเอ็ดฝีมือจัดจ้านนะครับ เรียกว่า ขอท้าประลองกับหมากฮอสขั้นเทพ อีกหนึ่งแมตช์นะครับ เกมนี้สนุกตื่นเต้นตลอดสามกระดานนะครับ มาชมกระดานที่หนึ่ง ผลจะเป็นอย่างไร สาวร้อยเอ็ดจะสามารถ จัดการหมากฮอสขั้นเทพได้หรือไม่ ในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ หมากฮอสขั้นเทพเป็นหมากฮอสที่มาตรฐานสูง แต่ฝีมือไม่ถึงแล้วก็ ผ่านยากครับ วันนี้เล่นสามกระดาน นะครับ โยนให้กินฟรีมีนัยยะอะไร ขั้นเทพบางทีก็อย่างนี้นะครับ บางทีก็หยุดเดินเฉยๆก็มี เราก็เดาไม่ออกว่าเพื่ออะไรครับ อันนี้ก็ ให้กินฟรีแล้วเมื่อสักครู่นะครับ แต่สาวร้อยเอ็ดคงไม่หลงกลนะครับ บางทีให้กินฟรีนะ เพื่อจะ ถูกโยนให้กินแล้วก็โดน อันนี้ยังมี ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แสดงว่าหมากให้กินฟรีเมื่อสักครู่นั้นยังไม่ ยังไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลย ให้กินฟรีไปเฉยๆ แล้วก็ทำให้เสียเปรียบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม เกมหมากฮอสขั้นเทพนะครับ เป็นหมากฮอสที่ เล่นสนุกนะครับ ท่านใดต้องการที่จะ ฝึกมันสมองก็ลองโหลดมา เล่นดูนะครับ เวลาว่างๆก็ ฝึกเล่นก็จะเป็นการฝึกมันสมอง สาวเรท่านี้มา สองสามครั้งแล้วนะครับ ฝีมือใช้ได้ ขั้นเทพแลกให้กิน มีอะไรไหมแลกให้กิน น่าจะไม่มีแล้วครับ กินอีกก็ใกล้แล้วครับ ขั้นเทพ ใกล้จะถึงจุดจบแล้ว เขากินฟรีอีก โอ้โห กินตะพึดตะพือแล้วครับ กับกระดานที่หนึ่งนี้ กำลังจะจบลงด้วยสาวร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายกำชัยชนะ นี่ครับกินอย่างนี้ไม่มีเหลือครับ สาวร้อยเอ็ดขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ครับ กระดานที่สองต่อไปเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจ ให้ หมากฮอสขั้นเทพยังได้รับความนิยมอยู่นะเวลานี้นะครับ เห็นหลายๆท่านก็โหลดมาเล่นนะฮะ ลงในคลิปให้ได้รับการตื่นเต้นนะครับ บางท่านก็เก่งในการในการพากย์นะครับ บรรยายและสนุก นี่ครับกระดานที่สองจะเป็นอย่างไร ชมภาพวิวสวยๆอยู่ข้างสนามด้วยนะครับ สวยงามมาก นะครับกระดานที่สองนี้จะเป็นอย่างไรจบลงอย่างไร นะครับ ขันเทพก็คิดนานเหมือนกันนะครับ ให้กินแล้วครับ มีแผนอะไรไหมให้กิน อืม ให้กินฟรีไปอีกแล้ว แผนมีอะไรไหม เป็นลับลวงพรางไหม อืมอย่าไม่มีนะครับ ไม่มีรับลวงพรางอะไรให้กินฟรีไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ โอ้นี่นะครับ แค่นี้นะครับ กินอย่างนี้กินสองอย่างนี้ก็ลงทุนมากเกินไปนะครับแล้วก็ โดนแล้วครับไม่มีอะไรเลยครับสุดท้ายก็จะจบลงอย่างจบเฮนะครับในกระดานที่สองนี้นะครับ สาวร้อยเอ็ดขึ้นนำสองศูนย์ครับ จบกระดานที่สามกระดานสุดท้าย นะครับวันนี้ก็ สาวร้อยเอ็ดได้รับเรียกว่า ทดสอบฝีมือ ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับ มาลุ้นดูสิครับว่าสาวร้อยเอ็ดจะสามารถ พิชิตอย่าง สามศูนย์เลยไหม หรือจะมีการแบ่งแต้มให้หมากฮอสขั้นเทพอยู่ อืมอันนี้ถ้ากิน เป็นยังไงครับกระดานนี้ บางทีบางครั้งก็อึดอัดนะครับ เนื่องจากต้องใช้แผนที่จะสู้กับขั้นเทพมันยังไงครับ
อืม
ปิดไว้เลยนะครับ ดีสุดปิดไว้เลย อืมครับโอ้นี่ก็สวยดีครับ เอาจัดการเลยครับ เปิดได้กินแล้วก็กินสองคืนนะครับ ขั้นเทพหลงกลแล้วสุดท้ายก็กำลังจะจบอีกแล้วนะครับ กระดานสุดท้ายนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ จบเกม สาวร้อยเอ็ดชนะ สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ